เฮ้ยชีสชีสมัน melt แบบได้ที่เลยอ่ะ
นี้นะคะกิ๊กเคยเห็นใน YouTube วันนี้ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าได้มา มียูทูบเบอร์มาลองพิซซ่าพะแนงด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกานะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog การทำงานสบายๆของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันชิวๆวันหนึ่งที่กิ๊กกับไทเลอร์จะมาขายพิซซ่าที่ลานปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งบอกตรงๆว่ากิ๊กคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ยุ่งน่าจะเป็นวันชิวๆนะคะ ทุกคนยังไงเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยนะคะอ๋อลืมไปนะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กอาจจะมีแขกมาเยี่ยมด้วย แล้วก็แขกคนที่จะมาเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันด้วย เดี๋ยวเรามารอลุ้นดีกว่าว่าจะเป็นใครนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นงานแบบมีขั้นต่ำอีกแล้วนะคะ กิ๊กไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเงินคนที่มาแข่งขันจักรยานหรือเปล่า แต่ว่าคนที่ host งานเนี่ยเขาจัดการเรื่องขั้นต่ำให้เราแล้วก็ร้านไอศครีมเรียบร้อยด้วย ซึ่งก็เป็นการดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยลูกค้ามาไม่เยอะเลย แต่กิ๊กคิดว่าพออากาศเริ่มเย็นลงอาจจะมีมาอีกนะคะ ช่วงนี้ร้อนมาก เริ่มแล้วเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแบบพีคๆแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยถ้าร้อนก็ร้อนมาก ถ้าหนาวก็หนาวมากเลยนะคะ
We're doing individuals?
Yeah.
Okay.
You're gonna be right back. I've been able to beat it.
แบบถาดเล็กแบบนี้ก็ง่ายหน่อยนะคะ กิ๊กจะได้ไม่ทำให้พิซซ่าเป็นรูเหมือนแต่ก่อนเนาะ เพราะว่ากิ๊กก็ชินกับการทำเป็นถาด สิบสอง นิ้วมาแล้วนะคะ
So, babe, you're gonna need one, two, three, four, five, six.
Half cowboy, half margarita.
Yep.
ไทเลอร์โยนแป้งเข้าเบ้าตาเลยเมื่อกี้
What's up, guys?
เห็นรถตู้มาแล้วนะคะ เราจะได้รู้กันแล้วว่ายูทูบเบอร์ที่จะมาเยี่ยมวันนี้เป็นใครกัน
You need to
All right, what can I help you with?
Did you guys already place an order?
We get a nine inch margarita.
สวัสดีค่ะ กำลังทำพิซซ่าเลย ยุ่งนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ออเดอร์แป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ขอ ค่ะ
Can you help with this
วันนี้ทำไซส์นี้ค่ะ
chicken?
มาแล้วนะคะทุกคน มียูทูบเบอร์มาลองพิซซ่าพะแนงด้วยวันนี้
อันใหญ่
เอาพะแนงอันใหญ่อันเดียวเลย
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
Number seven.
Seven, yeah.
Okay. And then this one's margarita and curry.
I think that's right behind us.
It's for it's for um Eric.
We just Eric.
Enjoy, guys.
All right, and so we're just waiting on number four.
Okay, vegan curry.
ไม่ซ้าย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 
ชาร์จเป็นแบบถาดเล็กแทนแล้วกันเนาะ
โอ๊ยไม่เป็นไรเอาตามตามจริงเลยได้
นี่เราชิ โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ โอเค
Hey, how are you?
Hey,
I'll open this other window up.
good, how are you?
Ooh, your Thai curry pizza. Is that a favorite?
Yeah, that's a specialty.
I'll do the Thai curry pizza.
The Thai curry pizza, okay.
Then let's do a nine inch. And,
Nine inch Thai curry.
and can we do, what do you guys have in the way of sodas?
Um, we have Coke, um, Pepsi, Diet Doctor Pepper, and a seven Up.
Can I do the Diet Doctor Pepper?
Yeah.
Awesome.
Okay.
That's gonna be thirteen seventy-eight.
Okay, I'll, let me go.
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ยูก็ยังอยู่ อันนี้ช่องอะไรเอ่ย
ช่อง ที เจ เอ็น บี
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา เยี่ยม
It's a little bit famous.
เป็นยังไงบ้าง ขับรถมาเพิ่งถึงเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ไปถึงเมื่อคืน
โอเค ตอนนี้กำลังทำพิซซ่าให้อยู่ <laughs> พอดีตอนที่กำลังจะมาถึงยังไม่มีคนมาเลย แต่พอตอนที่มาลูกค้ามาแบบไม่เลยใช่
ดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
<laughs> ลูกค้ามาพร้อมกันค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปทำพิซซ่าแป๊บนึง เดี๋ยวออกมาคุยกันนะคะ อันนี้เป็นของช่อง YouTube ของพี่เขานะคะ อย่างที่หลายคนรู้นะว่าเขาไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ กิ๊กก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อชีสมาเดี๋ยวกิ๊กใส่ให้นะคะ ใส่บนพิซซ่าพะแนงเนาะ Vegan cheese. It smells good.
I thought we already called number nine though, didn't we?
Thank you.
Can I wrap it up for you? We don't have a box for the small one.
Yeah, that'd be great. Yeah.
Yeah.
มาแล้วเอาเติมพี่ดีเจเติมพี่ดีเจ
มาแล้ว มาค่ะ
It's uh, she cook with the vegan vegan meat uh vegan cheese.
แรงเหรอ
Wow.
พะแนงค่ะ
หมดห่อเลยปะ
ใช่ ใส่บนห่อเลย
เอ้ย
Wow. อันนี้คือพะแนงใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะดูสีไม่ค่อยเหมือน อันนี้คือพะแนงแบบชีสธรรมดา
เฮ้ยแต่กลิ่นกลิ่นใช่มากอ่ะ
กินเป็นพะแนงเหรอ
ใช่
ฉันตื่นเต้นมาก
Uh, it's a we bought we bought a vegan cheese for her to cook it.
พี่ ถาดเดียวไม่พอ ได้เลย
Yes.
กินเลยค่ะ
กินเลยกินเลย
อ่าชิมเลย
เฮ้ยกลิ่นดีมากอะเฮ้ยแบบกลิ่นดีมากอ่ะ Hey, you know the best in New York New York. Yeah, I know. New York is the best.
แบ่งเลยปะอร่อยอะ
ไม่เคยทำใส่วีแกนชีสเลยค่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยชีสชีสมัน melt แบบได้ที่เลยอ่ะ
ใช่ชีสมันก็โอเคเลยนะ ไม่เคยทำแบบวีแกนชีสมาก่อนเลยค่ะ ดูดี
วันหลังซื้อไว้เป็น option ก็ได้
ใช่ อาจจะต้องซื้อ
ชาร์จแพงขึ้น
จะต้องซื้อติดไว้เป็น option
จะบอกว่าอะไรที่เป็นวีแกนขายแพงได้หมด
ใช่ ใช่ คนเขายอมจ่ายเนาะ
ต้อง
แล้วมันก็ไม่ได้หมดอายุอะไรซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้อะชีสเป็นถุงๆอะไปวอร์มา
ชื่อ ที่วอลมาร์ทใช่ไหมคะไป
คุ้มมากเลยครับ ที เจ เอ็น บีขับมาจาก
ค่ะ
ขับมาจาก Grand Teton National Park มากินพิซซ่านะครับ ของน้องกิ๊ก เฮ้ยสุดยอดแต่จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คนขับมาอีกคนบินมา
ๆ
อันนี้บินมาจากนิวยอร์ก
ก็พี่คนไทยนะคะ
ออกสองช่องเลย
กล้องกล้องไม่รู้เลยเดียว
<laughs> โอเค enjoy นะคะเดี๋ยวขอตัวไปขายพิซซ่าแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยมากไม่ได้อวยนะอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
Man, it's, it's, it's awesome.
Thank you, thank you.
Yeah, I told her why don't you stock some vegan cheese because it's make money.
Yeah, yeah. I think we'll do something like that when we move into our food hall.
In, in L A, you can mark up like three bucks just
Yeah, yeah.
Uh, we spend a lot of money.
It's pretty popular here too downtown.
Yeah, because we have a friend who owned a big Thai restaurant, like big vegan Thai restaurant.
โอเคมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาเยี่ยมบ้านเขาบ้าง หลังจากที่เขามาเยี่ยมเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถบ้านของพี่ทีเจแล้วก็พี่นุดีนะคะ เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ
So I know how to wiring.
ถอดรองเท้าไว้ข้างนอก
And the wiring is the most expensive thing.
นี่สไตล์คนไทย
สไตล์คนไทย
I just got an oil change and it cost two hundred thirty, two hundred forty dollars.
Why don't you do yourself?
อนุญาตนะคะ
Exactly. I, I didn't even ask. I said, you guys do my oil change.
นี่ ตรงนี้นะคะกิ๊กเคยเห็นใน YouTube วันนี้ตื่นเต้นมาก
Yeah, they didn't tell me the price
เลยเพราะว่าได้มา
after
อยู่ในสถานที่
for the Dodge
You know how much I pay?
จริง ๆนะคะ อยากจะบอกว่าน่ารัก มากเขามีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
eighty bucks.
No, the Dodge, you use the best the best oil for Dodge is the Pennzoil,
ครัวตรงนี้ก็ คือเป็นเคาน์เตอร์ อย่างดีนะคะ มี ที่เก็บของ เยอะมากเขาบอกตรง นั้นก็คือที่เก็บของ
the yellow one from Walmart is like twenty-five dollars.
แล้วก็ข้าง บนเป็นที่นอนนะ คะ
With the K and N oil filter, you pay like ten dollars altogether.
ส่วนตรง นี้เป็นห้องน้ำ เนาะเป็นห้องน้ำสามารถอาบน้ำได้ด้วย
If you know how to do
อาบทุกวัน
อาบทุกวัน
it, take about
โอเค ดู ดีมากแล้วก็มีที่เก็บของ
ten minutes to finish off.
Yeah.
ข้างบนด้วยนะคะ
Especially
I know how to do it too. It's just loosen that one
ก็เมื่อ กี้ถามพี่ดู ดี
and
thing, clean the oil
ไปแล้วว่าราคาทั้งหมด
uh, and the oil filter is on the top, not on, uh, not underneath the car.
เท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะมาถามให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ โอเคราคาทั้งหมด
So
ที่เอ่อกว่าจะมาเป็นแบบนี้
and your your car is high, so you don't even need a jack.
เนี่ยเท่าไหร่ คะ
ก็คือเฉพาะค่ารถเปล่าๆรวมภาษีแล้ว
So thirty-five bucks.
ห้าหมื่นสี่
Yeah, I was pretty surprised when
ห้าหมื่น สี่
because they didn't tell me the price before.
ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญ
I'm thinking a hundred, maybe
ห้า
แต่แต่งรถเนี่ยหมดไปก็จะเกือบเกือบสามหมื่นเหรียญค่ะ
forty or something.
เกือบเกือบสามหมื่นเหรียญซื้อรถ ซื้อรถพิซซ่ากิกได้เลยนะ
Two hundred something. That's
จริงว่า
that means they just tack on
จริง
ไม่แต่ สำหรับเราเราคิดว่าเราใช้เป็นค่าเช่าสองสามปี
at least
In your garage,
ก็ คืนทุนแล้วนะเพราะเราอยู่ แบบ
you change every three thousand.
ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านอ่ะ
Yeah.
อื
Three thousand miles, that's the best.
ม ถือว่าคุ้มมากเลยเพราะว่าตื่นมาก็ได้ไปที่
These ones go.
ต่างๆตื่น
It it said
ใช
มาอยากจะอ่ยู่ที่ไหนก็ได้
I had forty percent oil
ใช
คนอ่ยู่แถวไหนก็ได้ใช่ไหม
five thousand
แล้ว ก็ไปเที่ยว
thousand miles.
มากี่
Yeah, but usually five thousand is the
ที่แล้วคะนับ ได้ไหมเอ่ย
Yeah.
ก็ เคยเคยนับกันเล่นๆนะตอนนี้น่า
I change it right around.
yeah. So thirty-five
จะไปมามากกว่าสามสิบ รัฐแล้วค่ะ
thirty-five bucks.
Yeah.
สามสิบรัฐ
Uh, okay, you have to buy
เยอะมากเลยอ่ะ
two
ก็ ขอบคุณนะคะที่ผ่านมารัฐ
two gallon.
นี้เอ่อสถานี
I mean to
The oil pan.
ต่อไปที่ไหนมีเอ่อมีแผน
yeah no
เดี๋ยวเราจะไปวอชิงตัน
หรือยัง
uh the oil.
กันต่อ
ไปวอชิงตันกัน ต่อ โอเค
But this take about six quart.
ยังไงก็ติดตามได้นะคะ
But uh, they don't sell you.
ช่อง YouTube เดี๋ยวกิ๊กแปะไว้ให้ทุกคนดูเนาะ
You have to buy two.
สำหรับใครที่อยากจะดู
One
การเดิน ทางการผจญ
one one gallon is a five quart.
ภัยในอเมริกานะคะ
Mine
You can keep it
เอาล่ะไม่รบกวน
takes
for the next time.
แล้วเดี๋ยว
mine
It's same,
ออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่าเนาะ
takes twelve.
ได้ขอบคุณมาก
Yeah.
ค่ะ
How much does yours take?